สวัสดีค่ะ วันนี้กลับมาพบกับน้ำ NK Good Car อีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะน้ำพามาดูเจ้ารถคันนี้ค่ะ Mitsubishi Attrage บอกเลยว่าคันนี้เป็นรถสวยมากๆ เป็นตัวรองท็อปนะคะ เป็นรถปี 2013 ด้วยค่ะ รถเจ้าของมือเดียวตั้งแต่ออกห้างป้ายแดงเลย เดี๋ยวไปดูกันนะคะว่าภายในภายนอกสวยแค่ไหน ในส่วนของด้านหน้านะคะ กระจังหน้าเป็นแบบโครเมียมเลย ไฟนะคะ ไม่มีแตกไม่มีหักนะคะ ไม่เหลืองด้วย มาพร้อมกับไฟตัดหมอกด้วยค่ะ คันนี้ แม็กเดิมโรงงานเลยนะคะ คันนี้ขอบ 15 ค่ะ กระจกมองข้างนะคะ มาพร้อมกับไฟเลี้ยวข้างกระจก คันนี้นะคะเป็นกุญแจรีโมทนะคะ สามารถปลดล็อกและปิดล็อกจากตรงนี้ได้เลยนะคะ พอเราปลดล็อก กระจกด้านข้างก็จะเปิดให้เองอัตโนมัติแบบนี้เลยค่ะ ด้านหลังนะคะ ตกแต่งมาด้วยขอบโครเมียมนะคะ ไฟท้ายนะคะอยู่ในสภาพที่สมบูรณ์ไม่แตกไม่หักนะคะ แล้วก็คันนี้ค่ะมีเซ็นเซอร์ถอยหลังมาให้อีก 2 จุดด้วยเช่นกันค่ะ ส่วนด้านท้ายนะคะ เราสามารถสั่งกดเปิดได้จากรีโมทเลยนะคะ เพียงแค่กดค้างไว้แค่นี้เองค่ะ ด้านหลังค่ะ กว้างมากๆเลยนะคะ รถคันนี้ไม่เคยผ่านการติดแก๊สมาก่อนนะคะ ยางอะไหล่และชุดเครื่องมือยังอยู่ครบนะคะ มาดูด้านในกันนะคะ ด้านในตัวนี้ค่ะ เจ้าตัวนี้เป็นปุ่มพุชสตาร์ทนะคะ ส่วนตัวเรือนไมล์เนี่ยเป็นแบบเข็มนะคะ แล้วก็ เลขไมล์คันนี้นะคะ อยู่เพียงแค่ 102,000 กว่ากิโลเท่านั้น แอร์ค่ะ แอร์อันนี้เป็นแอร์ออโต้นะคะ วิทยุ CD MP3 เบาะค่ะ เบาะเป็นเบาะผ้าสีดำนะคะ อยู่ในสภาพที่สะอาดไม่มีขาดเลยนะคะ แล้วก็คันนี้ค่ะมาพร้อมกับแอร์แบ็กคู่หน้าด้วยเช่นกันค่ะ เกียร์เป็นเกียร์ออโต้นะคะ กระจกนะคะเป็นกระจก ไฟฟ้านะคะ ทั้ง 4 บานเลย ส่วนกระจกมองข้างก็ปรับและพับเก็บไฟฟ้าได้เช่นกันค่ะ ถึงรถจะเล็กแต่ภายในไม่เล็กนะคะ คันนี้ค่ะด้านหลังก็เป็นเบาะผ้าเช่นกันนะคะ อยู่ในสภาพที่สะอาดไม่ขาดเลย ตรงนี้ค่ะสามารถเอาออกมานะคะ เป็นที่วางแก้วได้เช่นกันค่ะแอเรียนะคะยังเหลือเยอะๆอยู่เลยทั้งด้านบนด้านล่างนะคะ บอกเลยว่านั่งสบายมากๆค่ะ คันนี้ค่ะมาพร้อมกับเครื่องยนต์ 1,200 ซีซี ห้องเครื่องสะอาดมากๆนะคะ แล้วก็บอกเลยว่าคันนี้เดิมสุดๆนะคะ รอยเม็ดอาร์ค น็อตไม่มีไขเลยนะคะ ฝาเดิมทุกอย่างเดิมทุกจุดค่ะ หลังจากที่ดูรถภายในภายนอกกันเสร็จเรียบร้อยนะคะ น้ำขอย้ำอีกทีนึงค่ะว่าคันนี้เป็นเจ้า Mitsubishi Attrage นะคะ เป็นตัว GLS นะคะ เป็นตัวรองท็อปนะคะ เกียร์ออโต้ปี 2013 รถเจ้าของมือเดียวตั้งแต่ออกห้างป้ายแดงเลย รถคันนี้ค่ะผ่านการตรวจสภาพนะคะ จาก One Two Car ได้เป็นเกรด A เลย ราคาคันนี้นะคะอยู่เพียงแค่ 199,000 บาทเท่านั้นนะคะ ผ่อนเริ่มต้นเพียง 3,000 กว่าบาทเท่านั้นตลอดอายุสัญญาเลย คันนี้ค่ะน้ำจัดโปรพิเศษพิเศษให้นะคะ ออกรถเพียง 5,000 บาทเท่านั้น นอกจากนั้นค่ะมีการรับประกันหลังการขายให้นะคะ มีการรับประกันเครื่องเกียร์ให้นานสูงสุดถึง 2 ปีหรือ 20,000 กิโลนะคะ บริการช่วยเหลือฉุกเฉิน 24 ชั่วโมงให้นานอีก 1 ปี พร้อมเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องให้ก่อนออกด้วยนะคะสำหรับใครที่สนใจนะคะ ติดต่อน้ำเข้ามาทางช่องทางด้านล่างนี้นะคะ แล้วก็อย่าลืมนะคะ ฝากกดติดตามน้ำไว้ด้วยนะคะ เราจะได้ไม่พลาดรถสวยๆ ดีๆ กันอีก ไว้เดี๋ยวน้ำมีรถคันใหม่สวยๆ โปรพิเศษพิเศษแล้วน้ำจะพามาให้ทุกคนได้ชมอีกนะคะ วันนี้น้ำกับเจ้ามิตซูขอลาไปก่อน บ๊ายบาย